แล้วหนูอยู่บ้านไหนกันนะลูก
วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทางมีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับคำคืนที่ไร้ดวงดาว ไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจ กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้
พลทหารปิยศักดิ์เอี่ยมสะอาดครับมาจากรอสิบเก้าพันหนึ่ง
ครับ เป็นครั้งแรกหรือว่ามามาครั้งที่เท่าไหร่ครับที่มาช่วยชาวบ้านเขมรโรงสร้างถนนเส้นนี้ครับ
ผมมาครั้งแรกครับแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับผม
ครั้งแรกเลยใช่ไหม อ๋อ ก็เป็นไงบ้างพี่วันนี้มากันกี่นาย
ประมาณยี่สิบกว่านาย
มายี่สิบกว่านายนะครับโอ้เมื่อกี้ถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านบอกวันนี้ดีใจมากทางพี่ๆทหารนะครับพี่ๆตำรวจเจ้าที่ตำรวจที่ได้มาร่วมกัน
ยินดีครับยินดี
ด้วยกันเลยวันนี้เป็นเป็นภาพภาพที่ดีนะครับ ภาพที่ประชาชนเห็นแล้วรู้สึกประทับใจนะครับ ที่ได้มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้อยากจะฝากถึง ชาวบ้านชาวเขมรโรงยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ยินดีครับได้มาร่วมมือได้ช่วยกันครับก็
ครับ
เป็นเกียรติแก่พวกผมเลย
ครับ
กำลังใจ ที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้ ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต อีกบ่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบ่นานเท่าใดเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป